หมายเลขที่เก้าหมายเลขที่สี่
แปด
หมายเลขที่สามในกระดานเชิญครับ
โอ้ยทำไมไม่ได้หนู
หน้าหนึ่งศูนย์สอง
โอ้ยยัง
ฮะอยากทำบ้านได้เลย เดี๋ยวจัดให้
เอาเลยครูแอมไม่ผมไม่ได้สักข้อเลยอ่ะ
ข้างข้างบนหน้าไหนนะ ข้างบนหน้าไหนนะ
ผมยังไม่ได้
หน้าหนึ่งร้อยเหรอ
ยังไม่ได้ข้อเลยกู
หน้าหนึ่ง
โอ้
ไอ้ข้อสองข้อสาม
มันไม่เห็นมีจุดเลย
ไม่มีจุดสามารถทำจุดได้ครับ
ผมยังไม่ได้ข้อเลย
เอา ฮะ
ทำจุดตรงไหนก็ได้เหรอครับ
ปาล์ม เอาข้อเอาข้อสองปาล์มเอาข้อสอง
ต่อไปนะครับ
ว่าต้องใส่จุดให้เขาครับ
ปาล์มเอาข้อสอง
นักเรียนครับ ข้างบนหน้าหนึ่งร้อยสองลูก ข้างบนหน้าหนึ่งร้อยสอง
ข้อหนึ่ง
ข้างล่างนั่น
อ่าอะไรลูก
โอเคผมจะข้อหนึ่ง
ข้างบนหน้าหนึ่งร้อยสองลูก
โอ้หนูขอตรวจข้อสองข้างบน
เอาเลขไหนก็ได้ที่มันไม่มีเลขที่สอง ข้อซ้ายเลย
อ่า น้องพลอยตรวจข้อหนึ่งข้างบน
ใครทำข้อหนึ่ง
ข้อสองข้างบน
น้อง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 
ตูนทำข้อไหน
อ่าตรวจข้อสองข้างบน
ข้อหนึ่ง
น้องพระน้องการตรวจข้อสามข้างบน น้องนิวตรวจข้อสี่ข้างบน
ครูหนึ่งร้อยสองใช่ไหม
อ่ะน้อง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 วิวตรวจข้อสี่ข้างบน
ครูอาร์ม หนึ่งร้อยสองใช่ไหม
หน้าหนึ่งร้อยสองครับ
อาร์มสร้างจุดเองแบบนี้เลยนะ
มันไม่มีจุดจะเพิ่งใส่จุดลูก ยังไม่ถึงเวลาใส่จุด นักเรียนครับตั้งหารเลยลูกไม่ต้องเขียนโจทย์แล้วห้าหารห้าได้กี่ครั้ง
ครูอาร์มหนูได้ข้อไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราถัดไปลูก
เอาข้อ
หารตามปกติไปก่อนเลย
โอ้ยข้อผมทำข้อสามนี่ได้ไหม
ไม่ได้ทำสามบนลูก
โอ้โห ดูมือ
ฟ้าไหนวะคอยดูต้องเห็น
เดี๋ยวค่อยหาฝาก็ได้เอ้า
เอาไงกันไม่กล้า
ไม่เสร็จ
ไม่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 
ไม่ทำข้างบนก่อนเหรอ
เพื่อจะทำข้อสุดท้าย
หารได้ไหม ไม่ได้ใส่
ไม่เดี๋ยวครูให้ทำข้างบนก่อน
ใส่ ใส่เออใส่ใส่ศูนย์ก่อนถูกแล้วใส่ศูนย์แล้วใส่ศูนย์ปุ๊บ
ระวัง
มันได้ไหมไม่ได้ใส่จุดเติม
โอ้ย
อ้าวหาได้ยัง
ไป
ได้เท่าไหร่คะอ่าถูกต้องครับได้สิบจุดหกเก่งเก่งมากตอบด้วยลูกตอบ
สุดยอดเลย
พวกฟ้าตอบ
เอาไหมครูดูเอาไหมครูดู
เอ้ย
ลายมือมาลายแทงนะครับของครูเนี่ย
จุด
เขียนเลขปกติลูกเลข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 อาราบิกลูกไม่ต้องเขียนเลขไทยเขียนเลขอาราบิกเชื่อครู
พูดได้เต็มตัว
ถูกต้องครับ
มีน้ำลายไหม
อ้าว
สองหนึ่งสองสองสองสี่สี่สองสาม
ขีดเส้นเรียบร้อย
โอ้เอาได้ได้ได้
ห้า
ขีด
เนี่ย
ห้า
ครูอาร์มครับ
ใส่จุดเติม
สองหก
ใส่จุดใส่จุดหลังเออถูกต้องใส่จุดเติมศูนย์
สอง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 ยี่สิบสองสามสามหกสองสี่สี่สามสองห้าห
หาได้กี่ครั้ง
เป็นแปดแปด
อ๋อข้อนี้มันติด
เอาได้กี่ครั้งนะ
มามานี่หน่อย
ได้กี่ครั้งได้หกเหรอ
ตาม
สิบสองเจ็ด
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกไม่ได้
เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่อะสิบสองเจ็ดสิบสองหกอะ
ไปมันตั้งนาน
สิบสองเท่าไหร่สิบสองหกเจ็ดสิบสองใช่ไหมลบกันอันนี้เหลือ เหลือสาม
พังแล
ใช่ไหม้
ว
ใส่จุดเติมศูนย์ได้เท่าไหร่ สิบสองหนึ่งสองสองสอง หกสี่สิบสองหารสามได้เท่าไหร่ ต่อเลย ไม่ได้
เอากาวกับไอ้นั่นมาให้
อ่ะใส่ศูนย์ใส่ศูนย์เลย ถ้าเป็นทศนิยมปุ๊บใส่ศูนย์ได้เลยโอเคไหม
น้อยเกินเท่าไหร่
สี่หารนี้ได้เท่าไหร่ครับ
ศูนย์ ไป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 
เอาตอบ
ศูนย์
ใส่ศูนย์ได้เลยอ่ะถูกต้อง
สิบสองห้า
ถูกต้องครับสิบสองห้าหกสิบเก่งมากครับตอบฝั่งนี้ ข้อที่สองถูกแล้วนะครับ
ขอยืมแป๊บนึงขอยืมแปดแปดไปได้ห้าสิบเก้า
นักเรียน มันได้ศูนย์ไหม
แปดหนึ่งแปดแปดเก้าสิบหกแปดสาม
มันลบกันแล้วเหลือศูนย์ไหม
สี่สามสอง
อ่ะใส่ให้เรียบร้อย
แปดห้าสี่สิบ
เส้นขีดให้เรียบร้อย
แปดหก
โอ้ไม่ต้องใส่สุดไม่ต้องมาคุยใส่สุด
มันได้หกจุดหกจุดอะไร
แปด ไอ้ปาล์มเลย
หกจุดสองห้า
ไม่ได้
อุ้ยขอบคุณ อ่ะ
นักเรียนครับผมขอยืมมายืมก่อน ตอบ นะครับ หกจุดสองห้า ครับคำตอบของเขาถูกต้องครับ
มันไม่ติดเลย ทำไมทำไมกูถึงโดนไปปั๊ม
โอเคต่อให้ต่อให้เสร็จเร็วขีดเส้นให้คุณหน่อย น้องวิวจ๋า หน้าที่หนึ่งร้อยสามข้อที่หนึ่งเชิญเลยครับ น้องแกจ๋าหน้าที่หนึ่งร้อยสองข้อที่สองเชิญเลยจ้า
ครูอาร์มเกินอะไรอ่ะ
ฮะ
กูทำไม่ได้ถูก
อะไรนะ
ของหนูดูเหมือนกัน
ถูกเลย
ของหนูข้อไหน
ข้อสองหน้าหนึ่งสองหน้าหนึ่งศูนย์สามพูดเลยน้องนิวข้อที่สามครับ
ผมครับ ถูก ครูฟ้าให้ปาล์มตรวจข้อสามหน้านี้
ครับถูกยังอ่ะ
จ้า ผิดจ้ะมันต่อได้
ตัวนี้ติดไหม เขาได้อีกเหรอ
น้อง
ใส่ศูนย์
น้องก้าน้องน้องกันครับข้อที่สิบข้อที่สี่หน้าหนึ่งศูนย์สามครับ ได้เท่าไหร่เร็ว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 เพื่อนมาแล้วเร็ว
ชนพัฒนาอยู่
เอาเร็วเร็วใส่เร็วเร็ว
อะไรอ่ะ อุ้ยเธอ ความไม่มีติด
หาไม่ติดเปลี่ยนปากกาเลยค่ะเปลี่ยนปากกาเลยค่ะ
ว่าไม่ติดได้แค่ไง
ต่อลูกต่อใส่จุดเติมลายใส่ตัวเลขให้ตรงตัวเลขหน่อยแล
หน้าหนึ่ง มีถึงหน้าหนึ่ง
ใส่จุดเติม ศูนย์เอาต่อเลยครับ
บ้านใคร แกทำไมกี่โมงหยุด หนึ่งพันหนึ่งสี่ศูนย์สาม
เร็วครับเร็วครับ
เสียไม่ได้หก
ทำไมอ่ะ
ไปได้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรเขียนเลยโดนหน้าโดนหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก
คณิตบ้านใครมีถึงหน้า
เปลี่ยนตำแหน่งแล้ว <laughs>
อยู่ลาย มังกรบอก เออ สองสาม ไม่ติด แปดสองจุด
ไม่ติดลองเปลี่ยนปากกาดูลูก
สองยี่สิบสี่
นักเรียนครับคนที่เป็นผู้ตรวจหน้านี้ครับนักเรียนทำให้ครูด้วยครับ
แปด เออก็เอามันกัน
เออไม่กันเหมือนกัน
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่มาเดี๋ยวครูเขียนให้ได้เท่าไหร่
แปดสามยี่สิบ
แปดสามยี่สี่ เหลือ หนูลอกโจทย์ผิดไหมอ่ะขอดูโจทย์หนูหน่อย หนูได้เท่าไหร่
วางว่าข้อหนึ่งถูกยัง
เฮ้ยเฮ้ย
วางว่าข้อหนึ่งถูกยัง
ข้อหนึ่งไหนครับข้อหนึ่งในนี้ถูกแล้วลูกอ่ะต่อไปครับแปดอะไรได้หกแปดพ่อแม่แปดให้ครูหน่อยเดี๋ยวลูก
แกนบางหัวบางอะ เยอะๆหน่อยนะแกน
แปลงไปไหนอ่ะ
แปดแปด
เดี๋ยวครูเขียนให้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 ครับแป๊บนึงนะ
โอ้โหบังกันทั้งคู่
ก็ไปน่าจะบอกว่าจ้านั้นเกินแล้ว
อันนี้แม่แปดแม่แปดใช่ไหมครับเมื่อกี้หนูใช้แม่แปดเนาะแปดเจ็ด
เฮ้ย
แปดเจ็ดห้าสิบหกลบกันเหลือสามใส่ศูนย์เนาะอันนี้ได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ใส่ได้เท่าไหร่นะได้สามไหม
ไป
ได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับลบอันนี้เหลือหกแปดเจ็ด ห้าสิบหก เหลือสี่ป่ะ ใส่ศูนย์อีกทีนึงไปแล้วครับแปดห้าสี่สิบเก่งมากครับ
ดินสอเรืออะไร
โอเคตอบนะครับข้อนี้ตอบ
เราจะกลับหลงแล้ว
เจ็ดจุดสามเจ็ดห้าโอเคน้องนายเรียบร้อยแล้วครับ ฮะ
เอ๊ะถูกแล้วเว้ย
อุ้ยใส่ตัวเท่าฝาหม้อ
เฮ้ยแก
ตอนตอนที่เว้นที่ไว้เยอะๆก็เขียนตัวเท่าแมว
แก
วางเว้นที่น้อยๆเขียนตัวเท่าฝาหม้อเลยแม่
เออเจนไปหรอบาโล่
แม แม่
ว่าอาจะ
อะไรถูกอะไรยังไม่เรียบร้อยถูกแล้ว
โอ้ยทำใหม่นะ
ทำใหม่ได้ค่ะ
โอ้เจนบัง
ข้อที่สี่น้องกัน
กัน
น้องกันหรือน้องก้าจะรับข้อสี่หน้าหนึ่งศูนย์สามมา
โอ้ อ้าว ได้ยังข้อเสีย
ที่เว้นที่ให้น้อยเขียนตัวเท่าฝาหม้อเว้นที่ให้เยอะเขียนตัวเท่าแมว
เข้าเข้าขี้มด
เปล่ากูไม่ได้บูบี้ใครเลย
แน่นะ
แน่นะวิแน่
ไม่แน่เลย
อันนี้เห็นจุดใส่อะไรลูกเห็นจุดใส่อะไรเห็นจุดใส่อะไร
พี่จะแทงคอยเอาไหมอ่ะ
เห็นจุดใส่จุดเออเห็นจุดใส่จุด อย่าบอกว่าอย่ายี่หัว
หัวมันพูด
บอกว่าอย่ายี่หัว
ตักเอใช่
ฮะแอร์ธรรมชาติ
เอ เอ ที่อยู่ธรรมชาติ เตติโล
นักเรียนปากกาอย่ายี่หัวนะลูกมันมันจะไม่ค่อยติดนะครับ
ปากกาไม่ติดเลย
ครูเบิกแท่งใหม่ให้หนูโดยเฉพาะ
เอ๊ะเรื่อง
โอ้เจ็บครับยังไม่ได้เอาโจทย์มาเลย
ขีดเส้นที่เรียบร้อยลูก หนูต้องขีดเส้นที่เรียบร้อยใช่ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะงงอ่าเห็นไหมเริ่มงงเอง
มึงเอาไป มึงเอาไป
ตัวครับ
แล้วเรา
ข้อสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ข้อหนึ่งศูนย์สาม
หัวหัวอะไร เขียนดีๆมากูตั้งให้ดีกว่ามาเลขอะไรแล้วกัน
สิบสอง
สิบเอ็ดไหมลูก
เอ็ดจุดห้าหกเก้า
ว้าวไม่ก่อน
มามาข้อ
ใส่ศูนย์ได้เลยครับนักเรียนเพราะมันหารจุดแล้วใช่ไหมใส่ศูนย์เลยเติมศูนย์ได้ทันทีเลยครับ
ความ ใส่ศูนย์
เจ็ดสิบหกหารสามมาลูก
ห้า
เดี๋ยวคุณดูให้ครับมันขอดูโจทย์ของข้อเพื่อนหน่อยนะ
โอ้ครับถ้าอย่างนี้เอาสิบสองคูณสิบเอ็ดเลยได้ไหม ถ้าอย่างนี้เอาสิบสองคูณสิบเอ็ดเลยได้ไหมอ่ะ
ได้อะไรได้สาม
ถ้าอย่างนี้เอาสิบ
ได้สามทีป่ะใส่สามผมยังไม่ใส่สามเลยขอบคุณครับอ่ะแล้วก็ ใส่หนึ่งใช่ไหมครับใส่ศูนย์ปุ๊บจะได้สามอีกรอบหนึ่งป่ะอ่ะของหนูตอบแค่นั้นครับ
พี่วิว
ตอบแค่นี้ครับ ตอบสองจุดห้าสามสาม
อันนี้เลขสาม
ให้สาม เขียนเลยครับเขียนเขียน
นี่เหลือบ้าง
เมื่อกี้ของใครครับของน้อง เอข้อสองของใคร น้องแกนหนูแกนน้องแกนทำข้อผิดลูก
เย้
น้องแกนทำไม
แปดแปดสอง
น้องแกนทำข้อผิดลูก
โอ้ แกน เอไอ
แถมทำผิดด้วยลูก มันได้แค่จุดจุดสองห้าหนูได้จุดสองห้าอ้าวตอบ สิบจุดสองห้า
ถูกไหม
ครับผม
โอ้เสียง
เสียงแปดหลอด
ความเอาปากกามา
ขอโทษขอรับ
ทำไมต้องขอรับ
ขอรับ
ขอรับอะไร
ขอรับไหมเรียนไหมครับ
ไม่ค่ะ เอาเอา
ใส่เลขให้ตรงหลัก มันไม่ได้ มันควรจะใส่เลขให้ตรงหลักไงครับ
การทำช้าๆด้วยกัน
จุดนะเก้าใช่ไหม อ่ะได้เท่าไหร่ เฮ้ยเดี๋ยวสิบสองเก้าเท่าไหร่แล้วกัน หนึ่งร้อยแปด แล้วเธอได้อะไรมา ไหนหนึ่งร้อยแปด ไหนหนึ่งร้อยแปดพี่กัน
สองจุดหนึ่ง
เหลืออะไร เหลือเจ็ดใช่ไหมอ้าว ใช่เหรอ ใช่เปล่า ใช่ อ้าวชักอะไรมาช่วยพี่กัน ชักกระเดวกระเดว
หก
เออชักหกมาช่วย สิบสองหารเจ็ดหกนี่ค้างน้องพี่กัน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทีวีพังนะลูกหนูอย่าไปกดทีวีอย่างนั้นลูก
ผมไม่ได้กดเลยครู
สิบสอง
หนึ่งศูนย์ สองหก
เจ็ดสิบสองเก่งมากครับใส่เลยลบกันเหลืออะไรจ๊ะ เหลือชี
โอ้มันเห็นนิ้วอ่ะ
ดูไหมอะไรนะ
นิ้วหน้าจอเลย
นิ้วใคร
นิ้วครับ
นิ้วเห็นไม่เห็นเป็นไรไม่เป็นไร
ยังมันนิ้ว
สี่
นิ้วเด็ก
เห็นนิ้ว นิ้วเขาเห็นนิ้วเธอน่ะ
ครูครับ อย่ามองกันสิ
อะไรนะมองนานๆ
โอ้สวยต้องมองแป๊บเดียว
คนสวยต้องมองแป๊บเดียว
แล้วแต่พวกเธอเลย
มอง
เสร็จไหมครับ
อันนี้
เหลือหนึ่งเหรอ ได้อีกไหมอ่ะ
คนสวยต้องมาแป๊บเดียว
เอ๊ะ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 
เอะอ๋อ
เอ๊ะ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่
โอ้ทำไมมันมีจุดสองจุดอะ
ทำไมพี่ใส่จุดสองจุดอ่ะไม่ต้องใส่จุดแล้วถ้าหลังจุดอ่ะใส่ไม่แค่จุดเดียว
นี่ตาไวตาไว
อะไร
I am ready my friend I see you I see you.
โอเค ของพี่กันแค่นี้ก็พอแล้วครับเหลือแค่หนึ่งพอแล้วอ่ะไปตอบ
ยี่ โอ้ยผมไม่
ไม่เห็น
โอเคนะครับ
ผมโชคดีจังเลยได้ใช้ปากกาใหม่
ในกระดานถูกต้องหมดแล้วนะครับ นักเรียน
โชคดีจังเลยได้ใช้ปากกาใหม่
อ่ะพี่นิว ลบหน่อย
พระเอกเขาจะเขียน